คุณแม่ของกวางเป็นสโตรกเส้นเลือดในสมองแตกกวางกมลชนกอัปเดตอาการป่วยของคุณแม่ทำเอาแฟนๆแห่ห่วงใยเนืองแน่น หลังจากล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่กวางกมลชนก ออกมาเปิดภาพแจ้งข่าวอัปเดตอาการป่วยของคุณแม่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า คุณแม่ของกวางเป็นโรคความดันสูงเส้นโลหิตในสมองแตกสโตรกหลังจากวันที่น้องเน็ตรับพระราชทานปริญญาบัตรได้1วัน โชคดีไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดสมอง ตอนนี้พ้นขีดอันตราย ออกจาก ICU แล้ว พูดคุยได้ดีปกติดี เริ่มทำกายภาพฟื้นฟูแขนขาซีกซ้าย หวังว่าจะได้กลับบ้านในไม่ช้าและกลับมาเดินได้เหมือนเดิมในอีกไม่นานเกินรอ ขอบพระคุณทุกความห่วงใยและกำลังใจดีๆนะคะ ขอบพระคุณคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่ดูแลอย่างดีนะคะ พร้อมติดแฮชแท็กชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวของคุณกวางกมลชนกทำเอาแฟนๆแห่ห่วงใย คอมเมนต์ส่งกำลังใจบอกให้คุณแม่หายไวๆกันเนืองแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ หลังล่าสุดคุณกวางกมลชนกออกมาอัปเดตว่าคุณแม่ของคุณกวางเป็นโรคความดันสูงเส้นโลหิตในสมองแตกหรือเป็นสโตรก ตอนนี้ออกจากห้อง ICU และอีกไม่นานก็คงคิดว่าจะได้กลับบ้านแล้ว